มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐาน ส 5.1 เข้าใจลักษณะของโลกทางกายภาพและความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง ซึ่งมีผลต่อกันและกันในระบบของธรรมชาติ ใช้แผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ในการค้นหา วิเคราะห์ สรุป และใช้ข้อมูลภูมิศาสตร์สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัด มาตรฐาน ส 5.1 ป 6/1 ใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่ เข็มทิศ ภาพถ่ายชนิดต่างๆ ระบุลักษณะสำคัญทางกายภาพ และสังคมของประเทศ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายวิธีใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ 2. จำแนกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ สามารถใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ได้อย่างถูกต้อง 3. สนใจศึกษาเรียนรู้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้ในชีวิตประจำวัน
นักเรียนทุกคนเคารพ สวัสดีครับคุณครู ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ ในหมวดของภูมิศาสตร์นะครับ สืบเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ ก็คือเรื่องของแผนที่นะ ถามก่อนครับ แผนที่จำได้ไหม เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้ว มีกี่ชนิดครับแผนที่ สองชนิด มีแผนที่อะไรบ้างครับ แผนที่ภูมิศาสตร์กับแผนที่เฉพาะเรื่องนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นหลักๆอยู่สองประเภทหรือสองชนิดนั่นเองนะครับ รวมไปถึงลูกโลกนะครับ ประโยชน์ของแผนที่คืออะไรครับ คืออะไรอ่ะ
เอาไว้
ใช้ในการเดินทางนั่นแหละ แล้ววันนี้เรายังจำเป็นต้องใช้แผนที่อยู่ไหมครับ
จำเป็นค่ะ ใช้ Google Map
ใช้ Google Map และที่ครูพาพวกเราทำนะครับ ในการใช้เทคโนโลยีมีอะไรบ้างอ่ะ
มีเข็มทิศ
ไม่ใช่สิ ไอ้ที่เราเข้าไปอ่ะ เข้าไปดูอะไรครับ เขาเรียกอะไร Google อะไร
แผนที่โลก
Google Earth นะครับ หรือ Google Map นั่นแหละนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ สมัยใหม่ที่เราใช้ในการเดินทาง แต่แผนที่ก็ยังจำเป็นจะต้องใช้อยู่ รวมไปถึงสิ่งที่มันนะครับ จะต้องใช้ร่วมกับแผนที่ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนดูที่หน้าจอครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องเข็มทิศ
การใช้เข็มทิศนะครับ ซึ่งเข็มทิศเนี่ยคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ความหมายของเข็มทิศ เข็มทิศความหมายของมันคืออะไรครับ
มีแม่เหล็กที่แกว่งไกวได้อิสระในแนวนอนทอดตัวในแนวได้ ตามแรงดึงดูดของแม่เหล็กโลก และที่หน้าปัดมีส่วนแบ่งสำหรับหาทิศทางโดยรอบ เข็มทิศคือการชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ การบอกทิศทางในแผนที่โดยทั่วไปคือการบอกเป็นทิศที่สำคัญสี่ทิศ
นะครับ เข็มทิศก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการนำทาง โดยใช้นะครับขั้วแม่เหล็กโลกนะครับเนี่ย แล้วเข็มทิศมันมีกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ประเภทของเข็มทิศประเภทที่หนึ่งเข็มทิศแบบอะไรครับ
ธรรมดา
ธรรมดาเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเข็มทิศธรรมดา ก็คือมีหน้าที่บอกทิศทางนะครับหลักๆก็เป็นสี่ทิศ โดยเข็ม ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเข็มที่มันจะชี้นะครับไปตาม ขั้วแม่เหล็กโลกเนี่ยมันจะชี้ไปในทางทิศไหนครับ ชี้ไปในทางทิศเหนือเสมอนะครับซึ่งเราเนี่ยจะใช้ในการนำทาง โดยเฉพาะเวลาที่เรา หนึ่งเลยเดินทางไกลนะครับ โดยเฉพาะวิชาลูกเสือ บางทีเดินเข้าไปในป่าหลงป่า เรามีเข็มทิศนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยบอกทิศทางเรานะแต่สิ่งที่มันจะบอกทิศทางเราได้ง่ายที่สุด ถ้าเราเดินทางกลางวันคืออะไรครับ คืออะไรที่มันส่องแสง <laughs> พระอาทิตย์นะครับ เราสังเกตทิศโดยเราดูจากการขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรา เดินทางกลางคืนล่ะ
ดาว
ดวงจันทร์มันขึ้นทางไหนอ่ะมันขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนดวงอาทิตย์ไหมดวงดาวโอ้ถ้าเป็นคนไหนมีความรู้ในด้านของดาราศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยก็อาจจะสังเกตจากดวงดาว แต่ถ้าวันนั้นกลายเป็นว่าเดือนมืดนะครับ มีเมฆหมอกปกคลุม
ใช้แบบส่อง
ใช้แบบส่องส่องบนดูดาวบนฟ้าเหรอนะครับ เพราะนั้นสิ่งหรือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยนำทางเรา ได้ดีที่สุดก็คือเข็มทิศนะครับ โดยเฉพาะคนที่เดินเรือในสมัยก่อน มีนักเดินทางนักเดินเรือ ที่เขาอยู่กลางทะเลนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่พอถึงเวลากลางคืน ไม่มีนะครับ ไม่มี แสงแดดดวงอาทิตย์ให้สังเกตว่าเป็นทิศไหน หรือไม่มีดวงดาวให้มองเห็นนะครับ สิ่งที่จะช่วยเขาได้ก็คือเข็มทิศนะครับ นี่คือรูปแบบแรกก็คือเข็มทิศแบบธรรมดา เดี๋ยวมาดูแบบที่สองครับ อ่านว่าอะไรครับ เข็มทิศแบบอะไร อ่านว่าเข็มทิศแบบเลนเซติกตัวนี้จะเป็นเข็มทิศที่เขาใช้ในการทหารนะครับ มันจะมีการเป็นคล้ายๆพิกัดกล้องนะครับส่องหาพิกัดว่าระยะทาง
แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5-6 คน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ และฝึกวิธีการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ คือเข็มทิศ ผู้เรียนฝึกการใช้เข็มทิศให้เกิดความชำนาญ รวมไปถึงแบ่งหน้าที่กันในกลุ่ม ในการใช้เข็มทิศเพื่อหาพิกัดตำแหน่งที่ตั้งสิ่งของตามที่โจทย์ได้กำหนดให้
นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับในเรื่องของการใช้เข็มทิศไปแล้ว ตอนนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับ ตามพิกัดที่ครูให้ไว้ จะให้พวกเราหาพิกัดสิ่งของวัตถุต่างๆ ตามพิกัดนะครับ ในแบบฝึกหัดที่แจกไปแล้วในแต่ละกลุ่มนะครับ โดยจุดเริ่มต้นในการค้นหาพิกัดก็คือตามหมายเลขกลุ่มนะครับครูได้เขียนไว้แล้วนะครับ ให้คนแบ่งหน้าที่กันนะครับ คนที่มีหน้าที่คำนวณ มันจะมีการคำนวณหาระยะทางในการเดิน และก็เป็นมีอีกคนที่แบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งจด คนหนึ่งใช้เข็มทิศ
หลังจากที่นักเรียนประชุมภายในกลุ่มและแบ่งหน้าที่กันเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการหาพิกัดของวัตถุต่างๆ ตามที่ครูกำหนดให้ โดยใช้เข็มทิศเป็นเครื่องมือในการหาพิกัด นอกจากนักเรียนจะได้ฝึกการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์แล้ว ยังได้ฝึกการทำงานเป็นทีม การแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสม รวมไปถึงกล้าคิดกล้าแสดงออกทางความคิดเห็น และฝึกเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี หลังจากที่นักเรียนทำภารกิจเสร็จสิ้นตามที่ครูกำหนดไว้แล้ว ครูก็จะเรียกรวมและสรุปผลการทำภารกิจในครั้งนี้ เป็นการสรุปบทเรียน
วิชาในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ ในวันนี้ก็อยากให้พวกเรานะครับมีส่วนร่วมในการที่จะลองทดลองในการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ ก็คือเข็มทิศนั่นเองนะครับครูก็หวังว่าพวกเรานะครับอาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะวิชาลูกเสือเนตรนารีนะครับที่เราจะต้องเดินทางไกลกันนะครับ อาจจะต้องจำเป็นจะต้องใช้เข็มทิศร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวสรุป ใบความรู้ครับเดี๋ยวเก็บรวบรวมมาให้มาที่ครูครับ เก็บรวบรวมมาเลยครับ นี่ครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ หัวหน้าบอกครับ